สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวัน
พวกเรา
ว่า
Around the Dale แม่ฝนและ
น้าจอ
วันนี้น้องเดลจะมาทำอะไรคะ
มาแตะแตะแตะตุ
โอ้วันนี้น้องเดลจะมาแกะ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 ใช่ไหมคะ
ได้
พัสดุจากใครรู้ไหม
แต่แต่แค่ไม่รู้
<laughs> จากพี่ส่งมาให้นะคะ นี่คนที่ส่งมาให้ น้องต้นปาล์มแต่งตกแต่งกล่องพัสดุมาได้ น่ารักมากๆเลย มีเขียนว่า Around the Dale แล้วก็ Love you so cute แล้วก็มีสติกเกอร์เต็มไปหมดเลย น่ารักมากนะคะ แล้วก็มีข้อความที่หน้ากล่องด้วยว่า จะติดตามไปตลอด นะจ๊ะน้องเดล แม่ฝน แล้วก็วงเล็บน่ารักป้าไดขี้แกล้ง <laughs> แกะเลยไหมครับ
หนูมีข้างบนด้วยนะ
แกะเลย
รักยาวๆนะ อะไรไม่ใช่
อ๋อแล้วก็มีเขียนว่ารักยาวๆนะโอ้โหน่ารักมากๆเลย น้องต้นปาล์มอยู่ที่ไหนมาแสดงตัวด้วยนะคะ เจ้าของกล่องพัสดุกล่องนี้นะ หนักมากเลยอ่ะ แม่ฝนขอเดาว่า ต้องมีสลามแน่ๆเลย
มาไม่มีไว้นะ มาไม่มีไว้นะ
มีอะไรมะ มีใยอ่ะ อ้าวล้วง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 อุ้ย
เต็มไปหมดเลย
อุ้ย น่ารัก
นี่มีปูด้วย
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าไปด้วย
ดูดีๆ ตัวอะไร
ดู
กะกะ
กาบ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 คือตัวอะไร อ่าอ่าอ่า
ตัวตัวจ้าจ้า
หุย
อุ้ย
โลลายอะไร
อุ้ย
หมุนดู หมุนดู
โอ้โห น้องเดลเข้าโรงเรียนปีหน้านี่แม่ฝนไม่ต้องซื้อแล้วก็บอกนะ โอ้โห มีคนให้แล้วโอ้โหน่ารักจังเลยอะลูก
แม็กควีนด้วย
อุ้ยมันแพงไหมอะเนี่ย โอ้โห มีนี่ด้วยนะ สีกี่สีเนี่ยสามสิบหกสี โอ้โหร้อยกว่าบาทเลยลูกเอ้ยข้าวหลังไม่ต้องซื้อของแพงมานะคะ แล้วก็มีโอ้โห อันนี้นี่เองที่หนักสลามชิมิชิมิ
โอ้ยให้กล่องมาด้วย
โอ้โห มีเสื้อ โอ้โห เสื้อน้องเดล โอ้โห เดี๋ยว
เดลด้วยนะ
เขียนว่าเดล แล้วเดลมันตัวใหญ่มากเลย
<laughs>
พี่เขาคิดซื้อเสื้อให้เดลเดลด้วยลูก
โอ้ยทำลายมาให้ด้วยอ่ะ
โอ้โห มีเสื้อ อันนี้ของแม่ฝนแน่เลย
อันนี้ A B C
Around the Dale ด้วย
Around the Dale น่ารักมากมาก
นี่ของป้าแน่เลย
เดี๋ยวว่า อันนี้ก็จะว่า A ปิตี้
เอ บี ซี อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ของป๊าป๊าอยู่นี่
<laughs>
รู้ไซส์ป๊าป๊าด้วย โอ้โห เดี๋ยวแม่ฝนจะรีบไปซักแล้วเอามาใส่เลยเนี่ย โอ้โห น่ารักมากเลยลูก ไหนนะมาดูข้อความหน่อย โน้ตจิ๋ว <laughs> สวัสดีค่ะแม่ฝน หนูชื่อต้นปาล์ม ติดตามน้องเดลมานานแล้ว ชอบน้องชอบน้องเดลมาก เลยส่งสลามทำเองสูตรหนึบมาให้ค่ะ แล้วหนูก็ส่งสีเมจิกมาให้ เพราะหนูเห็นคลิปแพ็คสลามแล้วเห็นน้องเดลชอบในการแจกลายเซ็นเลยส่งมาให้เซ็นเต็มที่ แล้วยังส่งกระติกน้ำมาให้ด้วย ปอลอถ้าสลามเหลวก็ใส่กีเยอะๆนะจ๊ะ ส่วนตุ๊กตาตบหัวดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงแม่มดด้วยนะ ตุ๊กตา เขาบอกว่าให้ตบหัว เดว อุ้ย อ้าว ชอบไหม ชอบไหมคะ โอ้เอออุ๊ยชอบใหญ่เลย
มีคนทำเสื้อ Around the Dale มาให้แล้วอ่ะ
มีคนทำเสื้อแล้วแม่ฝนว่าจะทำเสื้อแจกอยู่พอดีไม่ต้องทำแล้วมั้งมีใส่แล้ว เราเดลโหป๊าป๊ามาลองให้น้อง
น้องเขาทำมันยังไงอ่ะ เป็นล็อเป็นรีดเหรอ
เป็นรีดเป็นตัวรีด
ไอ้ที่ดูหน่อยใจ
ผลไซส์อะไรอ่ะ
ใส่ L
ไอ้ที่ดูหน่อยใจว่าดูดูแต่ดูด
ไซส์ L
พอดีเลย
ไอ้แต่ดูดไอ้แต่ดูด
เธอ
อ่าใส่เดี๋ยวเดี๋ยวอยากใส่
โอ้ยเร็ว
โอ้โหตาลักอะใส่ให้พี่ดูหน่อย ชอบไหมครับ
แกะ
แกะเลยเหรอ ชอบไหมครับ
แต่
ขอบคุณครับพี่ต้นปาล์ม
แต่ดูตาพี่ก็ปา
เดี๋ยวเดี๋ยวชอบไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวชอบไหมครับ
ตัวตัวตัวมามาด้วยตัวพี่ก็ไปนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะตัวตัว
เดี๋ยวมีหัวใจด้วยพี่ใส่หัวใจให้เดลด้วย มี star ด้วย
นี
หัวใจ่
แม็กควีนนี
ไหน่เราบอกดูดิ
อันไหนลองเปิดดูจิ เปิดไงอ่ะ เอ๊ะก็ตรงนี้ก็กินตรงนี้
อย่าเพิ่งดูดนะลูกต้องไปล้างก่อน
เดี๋ยวลองเล่นสลามของน้องดูดีกว่า อ่ะ แกะสลามก่อน เป็นกล่องลีลาคุมะด้วยนะคะ โอ้โห ใส่ใจรายละเอียดมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยลูก ใส่น้ำแล้วก็ดู
เลือกสีเสื้อมาเป็นโทนที่พี่ชอบพอดีเลย
เออป๊าป๊าชอบโทนสีส้มสีโอรสแบบนี้พอดีเลยอ่ะ ไม่ติดมือ เฮ้ย
สูตรอะไรนะน้องบอกว่าสูตร
อุ้ย สุดหนึบ หนึบจริง
โอ้ยพี่บีบทีออกตรง
โอ้ยมันแตกเลย
<laughs>
ฮ่าดีอยากเล่นอยากเล่น
แกะเว้ย
อ่าเดี๋ยวจะลองจิ้มให้ทุกคนดูนะคะ เอาเอา เดี๋ยวคือน้องเดลขวางอยู่คือจิ้มไม่ได้อะจริงๆ คือเดี๋ยวเราจะแย่งเล่นอย่างเดียวเลยไง คือแม่ทำมันไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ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 อืม
น้องเดลไม่ได้เล่นนานแล้ว
ไม่ได้เล่นสลามนานมากแล้วนะคะ อ่ะ อ่ะ โอ้โห อยากเล่นมาก ดูดูเขาสิ ดูเขาทำ อ่ะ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 ไหนยืดยืดให้พี่ดูหน่อยอ่ะ เออ หืม สวยจังเลย เอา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  โอ้โห
จีไว้
สีอะไรอ่ะ
จีจีนะ
สีกรีน ชอบไหมครับ
น่าจริงจังกับการเล่นมากเลย
หนึบหนึบจริงนะป๊าป๊าไม่ติดมือเลย หนึบแบบนึง
ติดมือ
อ้าว ของแม่ติดกว่านี้อีกลูก
เราจะเริ่มติดตอนนี้
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงไม่ได้จิ้มแล้วแหละน้องเดลแย่งเล่นนะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ น้องต้นปาล์มที่ส่งของมาให้พวกเรา ก็ถ้าเกิดใครอยากจะส่งของให้น้องเดลเนี่ยเดี๋ยวแม่ฝนจะขึ้นชื่อที่อยู่ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ก็ส่งมาได้แต่ไม่ต้องส่งของที่มีราคามานะคะ เอาน่ารักน่ารักเล็กๆน้อยๆก็พอให้น้องเดลดีใจก็พอแล้วค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากไปก่อนนะ บ๊ายบาย จะไปซักเสื้อไว้ใส่อุ้ย